วันนี้เรามาเล่นเกมไดโนเสาร์กันนะครับ ก็ตอนนี้ ผมได้เริ่มเกมไปที่เรียบร้อย มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่ ปกติ 1,136 มาดูกันครับว่าผมจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ 60 แล้ว 70 80 90 ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 100 คะแนน ต่อไปผมจะถึง 200 หรือไม่ ตอนนี้ก็ 150 แล้ว นิดนึงอีกนิดนึง ตอนนี้ใกล้แล้ว ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 200 มาดูกันจะถึง 300 ไหม 250 อีก 50 50 ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 300 ต่อไป 400 มาดูกันว่าผมจะถึงไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว 400 ผ่านไป มาต่อกันอีก 500 มาดูกันว่าผมจะทำถึงไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว 500 ผ่านไป ต่อไป 600 600 นี่น่าจะเร็วอยู่ เพราะว่าสปีดเริ่มเร็วแล้ว แล้วก็เล่นเริ่มยากขึ้นด้วย อ๋อ 600 ผ่านไป ต่อไป 700 ใกล้แล้วใกล้แล้ว หลังจากที่ผมได้ถึงคะแนน 700 ปั๊บ ฉากก็เปลี่ยนไปเป็นฉากกลางคืน แล้วก็เริ่มมีไดโนเสาร์บินนะ แล้ว 800 แล้ว มาดูกัน 900 คะแนน จะถึงไหม ถึงด้วย ต่อไป 1,000 มาดูกันว่าผมจะทำลายสถิติตัวเองได้ไหม ใน 1,136 ตอนนี้ก็ไปแล้ว 1,000 อีก ตอนนี้ 1,100 แล้ว อีก 36 แล้วผมก็สามารถทำลายสถิติเติมได้ ตอนนี้ 1,200 เป็นที่เรียบร้อย ต่อ 1,300 แล้ว ต่อไป 1,400 1,400 1,400 เรียบร้อย 1,400 เข้าฉากกลางคืน ต่อไป 1,500 เน่ 1,500 แล้ว เย่ เกินด้วย ต่อไป อ้าว ตาย